วันนี้เราจะเอา brainrot หนีจากซินามินะครับ ซึ่งครั้งนี้ผมเล่นเป็นครั้งแรกนะครับ เขาบอกให้ผมไปหยิบตัวที่ใกล้ที่สุดครับ หยิบมาครับ แล้วก็เข้าหลุมไปนะครับ ผมกำลังมา มันกำลังมา ไม่ ไม่จริง อือหือ อยู่หน้าเส้นเลยนะครับ น่าตลก ผมตาย โอ้ อ้าว Six Seven มันกากขนาดนั้นเลยเหรอ ถอยอันนี้ไปก่อนนะครับ อือหือ อือหือ โอ้ เร็ว เร็ว ปิปิกีวีทองคำ เอามา เอามา ไป ไป กลับ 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 เย้ โอ้ย ผมมืด ว่าง เย้ ผมได้เงินแล้ว อัปเกรด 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 โอ้ เขาให้ผม ผมต้องขอบคุณเขาก่อน ขอบคุณไม่ได้นะครับ ขอโทษ ผมคิดว่าผมน่าจะต้องไปอัปเกรดนะครับ อัปเกรด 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 ไม่ เงินผมไม่พอ จ่ายเงินมา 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 ผมน่าจะอัปเดตได้อีกเป็นชาติเลยนะครับ เราน่าจะอัพไปที่เลเวล 50 ก็พอนะ ไม่ได้แค่ 30 นะครับ โอเค อัปเกรด เกรด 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 เงินไม่พอ ซินามิมา ลงหลุม ไป ไป ลงหลุม ไป ไป ลงหลุม ไป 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 อือหือ เร็วระดับสายฟ้า ไป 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 วิช้า แต่มีสายฟ้าอยู่ข้างหลัง มาก มาก มีเดียมก็ยังไม่ไปนะครับ เพราะเสี่ยง ผมไม่เสี่ยงเลย มีเดียม ไม่เสี่ยง อือหือ จะได้ไปไหมเนี่ย ขึ้นไปไปไป มีเดียม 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 ไปไป ไม่ไม่ไม่ ดีนะที่ผมไม่ไป โอ้ย ล้ม super slow Medium Super slow จังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องลง ต้องลงหลุมไม่ทัน ไม่ทันหนีซินามิหนีซินามิ ไม่ ไม่ ผมต้องอัปเกรด อัปเกรดความเร็ว ใช่ใช่ใช่ต้องอัปเกรดความเร็ว มัน rebirth ได้ด้วยครับ rebirth โอเค ผมเกลียดมัน มันช้า มันช้ามาก อัปเกรด อัปเกรด ไป ผมต้องเพิ่มความเร็ว ผมต้องเพิ่มความเร็วระดับพระเจ้า โอ้ ช้า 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 ช้าเกินไป ผมไปเล่นเพื่อเอาอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ อัปเกรดความเร็ว เกรด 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 อัปเกรด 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 โอเค มันเดินยาก มันเร็วมันก็จะเดินยากแบบนี้ครับ โอ้ super slow มา แต่มี medium อยู่ข้างหลัง medium โดน super slow แซงให้โดน lightning มาแล้วนะครับ fast เข้ามาแล้วจังหวะนี้ เร็วมากนะครับมาอีกแล้ว ผมจะได้ตัวอะไรบ้างปะเนี่ย โดนซัดตัวเลย โอ้โอ้ มามามา มา ไม่ไม่ไม่ โชคดีโชคดี ไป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  super slow มาแป๊บเดียวทันทันทัน yes มา อัปเกรด สัก30โอเค เงินไม่พอ30ไม่พอ30 อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด โอ้ เอ้า ก็ว่าอยู่ทำไมผมหยิบได้นิดเดียวนะครับ ผมจะไปแบบนานๆเลยนะครับ ภารกิจผมคือ เอา brainrot ระดับ mythic นะครับ ระดับ mythic แค่ตัวเดียวนะครับ แค่ตัวเดียวนะครับ ไปไปไป ตรงนี้ปิดแล้ว legendary แล้ว โอ้โอ้เจอ mythic ผมเจอ mythic อยู่ข้างหน้า อือหืออือหืออือหือมา โอ้มันการอีก ตัวเดียวมันไม่พอ อย่า มา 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 โอเคโอกา เราไม่สามารถออกไปได้นะครับ เพราะมันมาเยอะมาก โอเค ขอตัวหนึ่ง ขอตัวเดียว ไปไปไป กลับอย่างเดียว ไม่ต้องสนอะไรแล้ว ไม่ต้องสนอะไรนะครับ กลับอย่างเดียวแล้วภารกิจเราจะสำเร็จ ไม่ ไม่จริง ไม่ ไม่จริง ไม่จริง โอกาเร่มานี่ มานี่ มานี่เอ้ย มาให้ผมดีๆทุกคนผมทำได้ เย้ผมทำได้ทำได้เย้อัปเกรดได้ถึง 30 ทุกตัวเลยนะครับ เลเวลไม่ โอ้ เงินไม่พอ เมื่อไหร่จะครบเงิน เงินไม่พอ ผมอัปเกรดไม่ได้ เพราะฉะนั้น นี่น่าจะเป็นเวลาสมควรแล้วนะครับ ผมขอกราบปิดคลิปแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ bye bye